วันนี้พวกเราก็ได้มีโอกาสกลับไทยอีกแล้ว เนื่องจากว่าเยนากับเยซนอยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน เราก็เลยกลับไปอยู่ไทยเป็นเวลาหนึ่งเดือน ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สนามบิน เข้ามาด้านในเล้าหาของกินอะไรเรียบร้อย เยซนก็จะมีปัญหากับส้มชิ้นนี้มาก เดี๋ยวคาย เดี๋ยวคาย พอหลังๆรู้แล้วว่านางเริ่มจะล้อเล่นแน่ๆเลย ก็เลยทำเป็นไม่สนใจ ส่วนเยนาก็นั่งนิ่งๆเงียบๆกินอย่างเรียบร้อยมาก เสร็จแล้วพอออกมาด้านนอก เยซนก็อยากถ่ายรูป อาม่าก็ตามใจถ่ายให้สองแชะ ส่วนใกล้ๆกันก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับของฝากแนวเป็นเกาหลี แต่ว่าราคาก็ไม่เบานะคือเขาก็จะมีมุมให้เด็กๆมานั่งเล่นทำงานฝีมือด้วย
ก็
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินช้อนของฝากต่างๆที่เป็นแนวแบบเกาหลี
เงิน
แนวโบราณโบราณ แต่ว่าราคาไม่โบราณนะ พอได้เวลาขึ้นเครื่องมา เยซนก็นั่งกับอัปป้า ส่วนเยนาก็นั่งกับเราเอง
พอรู้ว่าถ่ายคลิปอาป้าหันมามองขวับทีนึง
ก่อนที่จะขึ้นเครื่องก็คือเตรียมพวกอุปกรณ์เอามา entertain สองสาวเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วนะ ส่วนโคโม่ของเยนาก็ให้ของเล่นมา
ที่เห็นเยนากำลังทำนี่แหละค่ะ
ซึ่งก็คือใช้สมาธิดีมากเลยเยนาเล่นกับไอตัวต่ออันเนี้ยเป็นชั่วโมงเลยนะ คือตั้งแต่ก่อนทานอาหารพอเสร็จแล้วก็คือเจ้าหน้าที่กว่าจะปิดไฟเยนาก็นั่งต่อไปเรื่อยๆ จนหลับหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็มานั่งต่ออีก
예나야 맛있겠다. ขอบคุณค่ะ
เยซนก็คงเบื่อเนาะอยู่กับอาป้า ก็เลยแวะมาหาพี่บ้าง เป็นครั้งเป็นคราว แต่ก็รู้สึกจะมาบ่อยนะ
밥 다 먹었어.
มาถึงก็มาป่วนนั่นป่วนนี่ แล้วดูนางทะเลนนะ และเมื่อเยนาได้เวลานอน ออมมาก็ได้เวลากินของว่าง ของว่างพนักงานก็เอามาเสิร์ฟแบบเยอะมาก จนมันไม่น่ากินอ่ะ มันน่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากกว่าอย่างช็อกโกแลตที่ถ่ายเมื่อสักครู่นี้ ส่วนอันนี้เป็นไอศครีม อันนี้กินไปสองรอบนะ รอบแรกตอนที่เยนาหลับ อีกรอบนึงก็คือเยนากินไม่หมด เราก็ต้องมารับผิดชอบ เป็นไอศครีมนมเย็นอร่อยมาก ครั้งนี้เครื่องบินมาลงที่อาคารสอง อาคารใหม่ก็เพิ่งจะมีโอกาสมาครั้งแรกนี่แหละ และนี่คือหน้าตาของคนไม่ได้นอน นั่งเครื่องมาห้าชั่วโมง นั่งกับอัปป้า ก็คือไม่สามารถทำให้ลูกนอนได้
อยากทำอะไรอะนะ
อยากทำ수영
อยากว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำ
อยากว่ายน้ำค่ะ
อยากว่ายน้ำค่ะ ว่ายน้ำ
สุดท้ายเยซอนหลับปุ๋ย พอมาถึงโรงแรมปุ๊บเช็คอินเรียบร้อยแล้วพักแป๊บหนึ่งเราก็ออกมาที่ห้างใกล้ๆบ้านเลยเพื่อมาหาสรรหาของอร่อยๆที่อยากกิน
통
แบบนี้แหละอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพอได้มีโอกาสกลับมาทีนึงอยากกินอะไรก็มารอบนี้สามีพริกกะปิไปจานหนึ่งหันมา
ส่วน น้ำ หยิก
ตาให้กล้องทีนึงแล้วก็กลับไปกินต่อหมั่นไส้
เห็นแล้วก็หมั่น
얘 도 아니 야.
เนาะได้อาหารก่อนเราเราก็กินไม่รอเราส่วนสองสาวก็คือของโปรดนางก็จะเป็นข้าวผัดไก่ทอด
아니야, 얼음이 야. 언 니가 이 층에 있 다고 했잖 아.
แล้วก็มาจบที่ฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์นี่ถือว่าเป็นลูกค้าประจำของที่นี่เลยก็ว่าได้
ค่ะ สนุกไหมยาโซ เจอพี่ๆเขาไหม พี่ๆฮาร์เบอร์แลนด์เจอไหม ใครพี่อะไร
이
พี่เฟิร์น
면 안 돼?
ส่วนวันถัดมาเราก็จะกลับ
ต้อง
안 보 여.
ไปที่บ้านนอกที่เห็นกันทุกคลิปก่อนหน้านี้ก็คือเวลาเรากลับมาไทยเราก็จะไปที่ต่างจังหวัด
เป็น
언니 도 해 봐.
บ้านที่ต่างจังหวัดทุกรอบทุกครั้งรอบนี้ก็เหมือนกันจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะ